ไม่เอาหมึกกระต่อยแล้วนะ ตอกเน้นๆอะไรคะ ลูกไปดูหมึกกระตอยหรือยังคะ ตอกเน้นๆ เดี๋ยวจะสั่งปลาหมึก 10 กิโล โอ้โห สุดยอด กรัม ตอน 3 ทุ่มครึ่งครับ หูทำไมต้องตอน 3 ทุ่มครึ่งด้วยล่ะคะทำไมไม่สั่งตอนนี้เลยล่ะคะลูก ป้าพึ่งคะ อ้าว สวัสดี ลูกเป้ยหรือเปล่า ป้าพึ่งขายหมึกกระตอยค่ะ แต่ป้าพึ่งก็กำลังจะเปลี่ยนเป็นหมึกกระต่อยค่ะลูก สนใจเปล่า เปลี่ยนเป็นหมึกกระต่อยแล้วหมึกกระตอยเนี่ย เห็นเพื่อนป้าพึ่งอ่ะเขาเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงนะคะ เขาบอกว่าหมึกกระตอยอ่ะไม่มีลูกกระตา เพราะเขาโดนฟักลูกกระตาไปแล้ว แต่ที่ป้าพึ่งไปดูมาหมึกกระตอยเนี่ยมีลูกกระตานะคะ ลูกป้าเห็นมันดำ